ปศุสัตว์สำคัญของไทยตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสุกร ซึ่งมีปัญหาของโรคระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร จึงเป็นที่มาของความสนใจที่จะจัดการกับปัญหานี้เพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะกลับมาเลี้ยงใหม่ได้ครับ หลักๆเป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร หรือว่า เอ เอส เอฟ ก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือการประเมินความเสี่ยง การจัดการความเสี่ยง แล้วก็การสื่อสารความเสี่ยง เรื่องของการประเมินความเสี่ยง ก็คือเราจะมีการเก็บตัวอย่างร่วมกับทั้งกรมปศุสัตว์ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชน มีทั้งฟาร์มขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลาง แล้วก็เอาไปตรวจทางห้องปฏิบัติการ ส่วนการจัดการความเสี่ยงก็คือเมื่อตรวจแล้วมีการปนเปื้อนของเชื้อในตัวอย่าง เราก็จะแนะนำโดยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือว่า biosecurity เรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงก็คือเราก็จะรีบแจ้งข้อมูลกลับไปยังฟาร์ม ให้มีการปรับปรุงในการเก็บครั้งถัดๆไป ในส่วนของการสื่อสารความเสี่ยงอีกอันนึงที่ที่เป็นประโยชน์เลยก็คือการที่เราสามารถที่จะตกผลึกความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเฝ้าระวังในการประเมินความเสี่ยง แล้วก็การใช้ความปลอดภัยทางชีวภาพ ส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับเกษตรกร ทางกรมปศุสัตว์ก็สามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้สื่อสารไปยังเกษตรกรโดยตรงได้อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากจบโครงการแล้ว ก็ต้องขอบพระคุณสวกเป็นอย่างสูงที่เลยเห็นความสำคัญของโรค เอ เอส เอฟ นะครับตั้งแต่ก่อนที่เชื้อจะเข้ามา เราก็มีความร่วมมือของทั้งมหาลัยหลายๆ เกือบจะทุกแห่งที่เป็นโรงเรียนสัตวแพทย์ในประเทศไทยนะครับกรมปศุสัตว์แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมาช่วยกันตั้งแต่โครงการที่หนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อม โครงการที่สองก็คือศึกษาการทำลายเชื้อซึ่งถือว่าเป็นการจัดการความเสี่ยง โครงการที่สามล่าสุดที่เราพูดถึงตรงนี้ก็คือเอาองค์ความรู้ตรงนี้มาทำในเรื่องของการกลับมาเลี้ยงใหม่ วิเคราะห์ความเสี่ยงทั้งสามกิจกรรมที่แจ้งให้แล้วก็คือการจัดการความเสี่ยงการสื่อสารความเสี่ยงแล้วก็การประเมินความเสี่ยงต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับสวกนะครับ